เดี๋ยวคืนนี้เรียมจะพาทุกๆคนไป LoyKrathong กันนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ วันนี้ที่เรียมบันทึกคลิปวิดีโออยู่นะคะ เป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง นะคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือวันเพ็ญ วันเพ็ญเดือน สิบสอง เป็นการบอกวันตามปฏิทินจันทรคตินะคะ เหมือนที่เรียมเคยพูดไปแล้วว่า ปฏิทินจันทรคติเป็นปฏิทินที่บอกวันที่เกี่ยวกับศาสนาหรือว่าความเชื่อนะคะ ที่ดูตามการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์นะคะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง หรือวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะคะ วันเพ็ญก็คือวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ จะเห็นคนไทยนะคะ นำสิ่งหนึ่งนะคะ ถือแล้วก็เอาลงไปลอยที่น้ำนะคะ สิ่งนั้นก็คือกระทงนะคะ มันมีมาจากหลากหลายความเชื่อนะคะ ความเชื่อหนึ่งก็คือการ เป็นการ เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับการขอบคุณน้ำนะคะ ที่เราดื่ม ที่เรากิน แล้วก็ใช้ต่างๆ แล้วก็เป็นการขอขมา ขอขมาหรือว่าขอโทษนะคะ ในสิ่งที่ทำให้น้ำเน่าเสีย อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะคะ เหตุผลที่สองก็คือ การสักการะพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธนะคะ มีความเชื่อกันว่า การ LoyKrathong นะคะ เป็นการ LoyKrathong เพื่อสักการะหรือไหว้ เป็นการเคารพบูชารอยพระพุทธบาท พระพุทธบาทก็คือรอยเท้านะคะ รอยเท้าของพระพุทธเจ้าที่ประทับหรือว่าที่เหยียบแล้วเป็นรอยไว้ที่ริมแม่น้ำที่ประเทศอินเดียนะคะ เป็นการรำลึกแล้วก็ไหว้สักการะ รอยพระพุทธบาทหรือรอยเท้าของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็เหตุผลที่สามก็คือเป็นการสะเดาะเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ก็คือการเอาความทุกข์ ความไม่ดี ความรู้สึกเศร้านะคะ ออกไปลอยออกไปพร้อมกระทง คนไทยก็จะมีการตัดเล็บนะคะ ตัดเล็บหรือว่าเอาผมดึงผมออก แล้วก็ใส่ไว้ในกระทง ยกกระทงขึ้น แล้วก็พูดบอกว่าให้ความทุกข์ ความเศร้า ความไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ลอยออกไปกับกระทงนี้ เรียกว่าการสะเดาะเคราะห์นะคะ เอาสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวค่ะ แล้วก็เหตุผลที่สี่นะคะ ก็คือการบูชาพระอุปคุต ส่วนมากเรียมได้ยินมาจากทางเหนือ หรือว่าเป็นความเชื่อของคนบางกลุ่มนะคะ ที่บูชาพระอุปคุต ถือว่าพระอุปคุตเนี่ยอยู่ เอ่อ บำเพ็ญหรือว่าสวดมนต์อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ที่สามารถปราบมาร ปราบมารหรือว่า ปราบมารก็คือการสู้ สู้กับมารหรือสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ชนะนะคะ เรียกว่าปราบมาร สามารถปราบมารให้ชนะได้ ผู้คนก็เลยนับถือกันนะคะ การ LoyKrathong ก็คือการบูชาพระอุปคุตที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ก็ลอยไปทางน้ำเหมือนกันนะคะ เหตุผลที่ห้าก็คือการส่งเสริมเกี่ยวกับงาน งานฝีมือเวลาที่เราทำกระทงนะคะ ในส่วนของตัวกระทงนี้นะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆ เรียมจำได้ว่ามาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่สนมของพระร่วงนะคะ ทำกระทงมาในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นี้ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ นานมาแล้วที่ทำกระทงเป็นรูปดอกบัว ดอกบัวกระมุด ดอกบัวกระมุดก็คือดอกบัวที่บานในตอนกลางคืนนะคะ ดอกบัวทั่วๆไปจะบานในตอนกลางวันที่มีพระอาทิตย์ส่องลงมา ดอกบัวก็จะบาน แต่ดอกบัวกระมุดจะบานในตอนกลางคืนนะคะ มืดๆ นางนพมาศที่เป็นสนมของพระร่วง สนมก็คือภรรยา หรือว่าภรรยาของพระราชาจะเรียกว่าพระสนม สนมเอกก็คือคนที่เป็นภรรยาที่มีความสำคัญอันดับหนึ่งนะคะ ทำกระทงในวันนั้น แล้วก็มีการแกะสลักผลไม้ตกแต่งเป็นกระทงรูปดอกบัวนะคะ แล้วก็มีการปักธูปแล้วก็เทียน ตอนที่ก่อนที่จะ LoyKrathong เราก็จะจุดธูปนะคะ แล้วก็จุดเทียน เป็นการส่งเสริมงานฝีมือนะคะ งานฝีมือก็อย่างเช่นการทำกระทงนะคะ ก็เรียกว่างานฝีมือ การปักผ้าเป็นงานฝีมือ แล้วก็เป็นการสนับสนุนให้คนนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้เน้นกันเรื่องเกี่ยวกับการ LoyKrathong แต่จะเป็นการประดับตกแต่งบ้าน หรือว่าสถานที่ต่างๆด้วยโคม เขาจะเรียกว่าประทีปนะคะ ประทีปก็คือเป็นทั้งตะเกียง โคมไฟ เทียน ที่จุดแล้วมันมีแสงสว่าง เรียกว่าประทีป เป็นการจุดประทีปนะคะ ให้สว่างไสวไปทั่วบ้าน ไปทั่วทั้งเมืองนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากๆ แล้วก็มีการเอากระทงนะคะ ที่จุดเทียน จุดธูป ลอยไปกับน้ำ ก็จะมีทั้งแสงไฟตามบ้าน บ้านเรือนนะคะ ทั้งบ้านและเรือนก็มีความหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีทั้งแสงไฟตามบ้านเรือน แล้วก็แสงไฟในน้ำนะคะ ระยิบระยับไปทั้งหมด สวยงามมากๆนะคะ ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ปัจจุบันก็เลยมีการแข่งทำกระทงที่มีลักษณะคล้ายดอกบัว ก็ได้ความคิดหรือว่าได้ไอเดียมาจากนางนพมาศนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้น ก็เลยสืบทอดมาจนถึงตอนนี้นะคะ กระทงก็จะเป็นรูปคล้ายๆดอกบัวค่ะ จะมีการลอยโคมไฟปล่อยโคมไฟนะคะ ขึ้นไปบนฟ้า เรียมสังเกตเห็นที่ทางเหนือนะคะ ทางเหนือจะมีการปล่อยโคมไฟเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะห้ามกันนะคะ เพราะว่ามันรบกวนเกี่ยวกับการ เอ่อ การเดินทางทางเครื่องบินนะคะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายกับชีวิตได้ แต่ว่าประเทศไทยก็มีการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ ในช่วงวัน LoyKrathong ที่รู้ว่าทุกๆคนจะจุดโคมไฟ แล้วมันเป็นอันตรายเวลาโคมไฟมันลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วเครื่องบินก็อยู่บนฟ้านะคะ ทางรัฐบาลก็เลยบอกว่าขอความขอแบบไม่ให้คนปล่อยโคมไฟขึ้นไปบนฟ้า ในปีนี้นะคะ ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นการยกเลิกเที่ยวบินในช่วงที่มีการปล่อยโคมไฟนะคะ เรียมไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนเคยอยู่ในประเทศไทยในช่วงที่เป็นเทศกาลวัน LoyKrathong หรือเปล่านะ ใครนะคะที่จะไป LoyKrathong ในวันนี้นะคะ เรียมจะบอกนะคะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างในวัน LoyKrathong นะคะ สถานที่ต่างๆ ก็จะถูกประดับไปด้วยหลอดไฟนะคะ หลอดไฟเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็จะมีโคมไฟนะคะ ให้เราจุดไฟแล้วก็ปล่อยให้โคมไฟลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็มีการจุดประทัด แต่ว่าตอนนี้ไม่ให้จุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการส่งเสียงดังรบกวน สุนัข หมาแมวก็จะวิ่งตกใจ แล้วก็วิ่งออกจากบ้านนะคะ เป็นอันตรายแก่สัตว์เลี้ยง สุนัข หมาแมว เพราะฉะนั้นไม่จุดดีกว่าค่ะ แล้วก็เป็นอันตรายกับคนที่จุดประทัดนะคะ มันจะระเบิดใส่มือนะคะ มีมาประจำทุกปีนะคะ อันตรายมากๆ ไม่แนะนำให้จุดนะคะ แล้วก็จะมีการจุดพลุนะคะ ที่แบบจุดขึ้นไปแล้วก็แตกบนฟ้า อันนั้นก็คือเป็นหน่วยงานนะคะ เป็นหน่วยงานที่เขาทำให้คนทั่วๆไปได้ดูนะคะ เราก็แค่นั่งแล้วก็ดูแค่นั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากทุกๆคนนะคะ นอกจากนั้นก็มีการประกวดนางนพมาศนะคะ ประกวดว่าใครสวยที่สุดนะคะ แล้วก็มีการประกวดกระทงนะคะ ประกวดกระทงว่ากระทงใครสวยที่สุด ประกวดก็คือมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วเราดูนะคะว่าอันไหนสวย สวยที่สุด สวยที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ชนะ ชนะการประกวด มีที่ให้เราได้หัดทำกระทงนะคะ กระทงเนี่ยจะทำมาจากวัสดุธรรมชาติ หรือว่าอะไรที่ย่อยสลายง่ายนะคะ จะมีทั้งเอาต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเวลาตัดมาแล้วมันจะลอยน้ำได้นะคะ ประดับด้วยใบตอง ดอกไม้ ใส่ดอกไม้จุดธูป เอาใบตองมาพับพับพับนะคะ ให้สวยงาม แล้วก็จุดธูปจุดเทียน มีการตัดเล็บ ดึงเส้นผมใส่ในกระทง แล้วก็มีการเอาเหรียญนะคะ เหรียญบาท เหรียญใส่ลงไปในกระทงนะคะ เหรียญแบบนี้ ใส่ลงไปในกระทงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคนกระโดดลงไปในน้ำ แล้วก็ไปเก็บเหรียญจากกระทงนะคะ ในงานนะคะก็จะมีร้านค้าให้เราไปเดิน ไปเดินซื้อของกิน แล้วก็เสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะคะ ต้องลองนะคะ ต้องลองไปเดินเที่ยวไปดูกระทงบางอันก็ทำมาจากขนมปังนะคะ ขนมปังที่เวลาเราเอาไปลอยน้ำ ลอยน้ำแล้วก็ปลานะคะ ก็จะมาตอด ปุ๊บ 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 เรียกว่าตอดนะคะ ปลาตอด แต่ถ้าเกิดธรรมดาเรากินแบบกัดเป็นคำใหญ่ๆนะคะ ก็จะเรียกว่ากัดกิน แต่ว่าปลาเนี่ยปากเขาเล็ก ปากของปลาจะเล็กๆนะคะ จะจึ๊บ จึ๊บ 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 ทีละเล็กนะคะ เรียกว่าตอด ตอด กินนะคะ ขนมปัง ถือเป็นวัสดุหรือว่าเป็น เป็นกระทงที่ย่อยสลายได้ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ อยู่ที่ทุกคนจะเลือกใช้ อืม สำหรับเรียม เรียมปัจจุบันนี้นะคะ กระทงอาจจะไม่ใช่วัสดุธรรมชาติเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าเขาจะเอาใบตอง เอาต้นกล้วยมาใช้ แล้วก็ใช้แม็ก ใช้ลวดที่เวลามันจมลงไปในน้ำแล้ว มันไม่ย่อยสลายนะคะ เรียมก็เลยไม่ค่อยซื้อกระทงลอยนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่าอันไหนที่ไม่มีลวด ไม่มีแม็ก อาจจะคิดดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรียมจะพาทุกๆคนไป LoyKrathong กันนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยกำลัง LoyKrathong อยู่นะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บอกเรียมทีนะคะว่าสนุกไหม ทุกๆอย่างสวยไหมนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ในช่อง Riam Thai นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ไปดูบรรยากาศงาน LoyKrathong กันเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียมก็กลับเข้ามาที่บ้านแล้วนะคะ ความจริงเรียมออกไปงาน LoyKrathong แต่เรียมไม่ได้ LoyKrathong นะคะ เพราะว่าเรียมคิดว่าในน้ำมีขยะเยอะมากอยู่แล้ว เรียมก็ชอบออกไปดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ LoyKrathong แต่ว่าถ้าใครมีความสุขนะคะ ที่จะ LoyKrathong ก็ LoyKrathong แต่สำหรับเรียมความสุขของเรียมก็คือการไปดู ไม่ใช่การ LoyKrathong นะคะ แค่นั้นเองค่ะ ร่วมงาน LoyKrathong จะ LoyKrathong หรือไม่ LoyKrathong ก็ได้นะคะ